สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ รถมือสองนะคะ เป็นรถเก๋ง Mitsubishi Lancer cedia นะคะ รถปี ศูนย์สาม ค่ะ หนึ่งจุดหก glxi ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย c.c เบนซินนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์กันได้ค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ ติดแบล็คลิสต์สามารถออกรถได้ค่ะ รับรถไปแล้วทางด้านผู้ขายยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง เดือนเลยค่ะ ค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอนรถยนต์ ประกันภัยรถยนต์นะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พันเก้าร้อย บาท ยี่สิบสี่ เดือนด้วยกัน ส่วนรายละเอียดวางเงินดาวน์ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ บางท่านอาจสงสัยว่าทำไมราคาสูงนะคะ เพราะว่าเป็นรถจัดไฟแนนซ์จะมีค่าบริการต่างๆเพิ่มเติมค่ะ ทางด้านผู้ขายจึงต้องบวกเข้าไปในราคาของรถยนต์ด้วยนะคะ ทั้งค่าโอนค่าภาษีต่างๆนะคะ และยังมีค่าจัดอีกค่ะทุกท่าน กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สีเดิมๆ แม็กดีค่ะ สภาพดีนะคะ ยางก็ยังดีอยู่ค่ะทุกท่าน ภาษีพรบมีครบนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะต้องการตัดสดหรือว่าต้องการจัดไฟแนนซ์ ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ติดต่อเจรจากันโดยตรง ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจค่ะ รถอยู่แถวเพชรเกษม หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ใต้คลิปทั้งหมดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ